สวัสดีค่ะวันนี้น้องกุนทีกับแม่อุ้มนะคะ จะมากินตามสีค่ะ ของน้องกุนนี่ค่ะจะมีหลอดสองอัน มีช้อนสองอันนะคะ แล้วก็มีนม น้ำ เยลลี่ แล้วก็ gummy bear นะคะ สีแดงของน้องกุนทีและของแม่อุ้มนะคะ จะมีนม น้ำ แล้วก็เยลลี่ แล้วก็ขนมนะคะ มีอยู่สี่อย่างหนึ่งสองสามสี่
ค่ะ หลังจากที่เราจับฉลากกันไปเมื่อกี้แล้วนะคะว่าแม่อุ้มจับได้สีส้ม น้องกุนทีจับได้สีแดง แล้วเราก็ ไปซื้อขนมมาแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมา กินนะคะ
ใช่ค่ะแต่อย่างแรกเราจะมากินน
โอเค โอเค
ม
นี่นะคะเป็น น้ำ
นี่ค่ะ
ACE คืออะไร คือวิตามินนะคะ จากวิตามินจูสรสส้ม Double Plus นะคะ
ของน้องบุญมีจะเป็น
รสส้ม
มีรสสตรอเบอรี่
ไม่ใช่ของหนูเป็นทับทิมค่ะ
รสทับทิม
ดูซิมันจะเป็นยังไง
ของหนูเปรี้ยวมากเลย
รสส้มนะคะ ก็จะหอมส้มนิดนึงนะคะ
ของหนูก็เหมือนกันแต่เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวลิ้นมากเลยค่ะ
ชิมของแม่ไหม
กินของหนู
อ่ะเปลี่ยนกันสิ เป็นยังไง
อร่อย
อร่อยนะคะ ของน้องอุทีนะคะ หอมทับทิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
รสส้ม
รสส้มนะคะ
หนูยังดื่มไม่หมดเลย
หมดแล้ว
หนูยังไม่หมดเลยอ่ะ
ต่อไป
กลับมากินได้ไหม
ได้ ต่อไปกินอะไรอีกคะ
ต่อไปกินเยลลี่
ของแม่ก็จะกิน ซันไบต์
หนูก็จะกินเยลลี่
นี่
ทำไม่แดง แม่แกะให้หน่อย
เดี๋ยวโชว์ก่อน
ขอกิน แม่หนูขอกินนะขอกินนะคะ
ก็จะออกสีส้มๆ <laughs>
นี่ค่ะ
ไหน
แบบ
จะเปิดได้วิธีไหนดี จะได้ชิมไหมโอเคได้แล้ว นี่
แม่ต่อไปกินน้ำนะ
อ่ะ เป็นยังไงสีแดงไหมดูดิเดี๋ยวระวังมันจะหก
แดง นี่ค่ะบางอันมันก็จะตัวติดกันเป็นหันหลังเลยนะคะนี่
เอาไปใกล้ๆกล้องดิ
เหนียวมาก ได้กินไหม
ซันไบต์ธัญพืชอบกรอบรสบาร์บีคิวนะคะ
นี่หนูกินทุกวันเลยอันนี้
อ๋อ
ค่ะของแม่แม่ชิมนะ
ใช่ไหม เอ๊ะ
แมลงเข้าบ้าน
กัมมี่แบร์ ตัวสีแดงแดง
นี่แมลงเข้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวมันก็บินออก ลองชิมของแม่อีกไหม
เหนียว
แม่จะบอกนะว่าขนมจอนนี่แบร์เนี่ยนะ มีมานานแล้วตั้งแต่ แม่เด็กๆเท่าน้องกุนทีนี้ ตอนนี้มาถึงรุ่นน้องกุนที ก็ยังมีขายอยู่ เป็นขนมที่ขายได้ขายดีมายาวนานมาก
เพื่อนหนูเคยเอาไปกินที่โรงเรียนสีเขียว
เหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วหนูก็ขอกึ่งกับเพื่อน
เหรออร่อยไหม
เพื่อนหนู อร่อยค่ะ มันเป็นรสแอปเปิ้ลรสแอปเปิ้ลเขียว
เหรอ อันนี้มันเป็นรสอะไร
สตรอเบอรี่
สีแดงก็ต้องสตรอเบอรี่
หรือไม่ก็แตงโม ให้กลับมากินต่อ กินไม่หมด อร่อยมากเลย
ต่อไปเราจะกินอะไรดี กินกาโตะดีกว่า
เฮ้ย
ต้องเขย่าก่อนนะ เพราะว่า มันเป็นวุ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ ไม่ต้องใช้หลอดก็ได้ เพราะว่ามันเป็นวุ้น เวลาที่เรา กินแล้วเราใช้หลอด มันวุ้นมันจะไม่ได้ พร้อมยัง
ยังกดไม่ได้เลย
อุ๊ย ดูสิ ตัวต่อ
ใช่แล้ว
สงสัยมัน ได้กลิ่นน้ำหวานแน่ๆเลย <laughs> ไปแล้วอ่ะพร้อมยัง หนูพร้อมยัง
ยังผลไม่ได้เลย
เดี๋ยวแม่เปิดให้ น้องทีกลัวต่อตัวต่อนะคะ ไปแล้วมันไปแล้ว
ยังไง
มันอยู่ตรงนั้นอ่ะโอเคพร้อมดูดีๆค่ะ
เชีย
อ่ะ
1 2 3กินพวกกัน go
ตัวต่อมาอีกแล้ว กาโตะรสส้มนะคะก็จะมีวุ้น อยู่ข้างใน
ของหนูล่ะ
ของหนูรสแตงโม กาโตะรสแตงโมค่ะ
อร่อย
อร่อยนะ
ที่สุดค่ะ
สดชื่นไหม
ชื่นมากเลย ที่สุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เยลลี่ค่ะ เราจะมาเปิด กันเลย นี่นะคะของน้องคุณที่จะเป็นรสสตรอเบอรี่อีกแล้ว
ของแม่ก็เป็น รสส้มเยลลี่รสส้มเหมือนกันนะคะ
แม่ดูฟังเสียง
หนูจะเปิดได้ไหม
ได้
โอเค อ่ะเปิดให้แม่ด้วยเปลี่ยนกันเมื่อกี้แม่เปิดขวดให้หนู ดูวิธีการเปิดนะ <laughs> เยี่ยมมาก
ตามหนูเริ่มหมดแล้ว
<laughs> นี่ค่ะดูเนื้อข้างในนะคะ
ใช่ค่ะพอเราเปิดออกมาครั้งแรกมันจะมีน้ำด้วยนะคะ
โอเค ต้องกินน้ำมันก่อนใช่ไหม วิธีการกินเยลลี่นะคะก็คือ เปิดมาแล้วต้อง
ใช้ช้อน
กินน้ำก่อนแล้วก็ใช้ช้อนตัก
ช้อนตัก ใช้ช้อนพลาสติกหรือช้อนแบบเกลือก็ได้นะคะ เด้งจนเด้งกระโดดลงมาใส่แม่หนู
อะไรอ่ะ <laughs> หนึบหนับดีนะคะ ไม่หวานมาก ตัวต่อมันไปแล้ว พอเราปิดขวดน้ำหวาน
ร้อนเต็มคอ
ระวัง หมดยัง
ผมยังไปไม่ถึงไหนเลย
หมดแล้ว
ให้กลับมากินหลายเรื่องนะ
ได้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้
หยุดก่อนนะคะ แล้วคุณทีจะบอกว่า เยลลี่อันนี้นะคะ มันมีอยู่4รสก็คือมีรสส้มรสสตรอเบอรี่รสองุ่นแล้วก็ มันก็มีอยู่3รสนะคะ
มีสีเขียวด้วย
มีรสสีเขียวมีอยู่4รสค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้น้องกุนทีกับแม่อุ้มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไหน ว่าไง โอเคไหม บ๊ายบายค่ะ แล้ว อย่าลืม
กดติดตามช่อง YouTube ดูซิกุญแจ แฟมิลี่แอนด์แก๊งด้วยนะคะ
ซือแจที แฟมิลี่ นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้น้องกุนทีกับแม่อุ้มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย